สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์แบบต่อไปนะจ๊ะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะก็จะเป็นลายต้นสนแบบนี้นะ พี่อ้อเชื่อว่าพี่ๆน้องๆหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักแพทเทิร์นลายนี้กันพอสมควรแล้วนะ แต่สำหรับมือใหม่ ที่สนใจก็ลองเข้ามาดูคลิปสาธิตวิธีการถักในคลิปนี้ได้นะจ๊ะ ลักษณะของลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็จะออกมาเหมือนกันนะ ส่วนไหมที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ พี่อ้อใช้ Summer Soft ขนาดเส้น สิบแปด ตัวนี้เป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แล้วก็เลือกใช้เข็มโครเชต์ของ Tulip Japan นะ ตัวนี้เป็นด้ามมุกขนาดเบอร์ก็คือ ศูนย์จุดแปดห้า มิล พี่อ้อยังคงฝากพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะหลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์ลายต้นสนลายนี้นะ พี่อ้อจะขึ้นต้นโดยวิธีการถักเป็นโซ่ ส่วนจำนวนโซ่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของทุกๆท่านนะ แต่เราจะนับทีละสิบหลักนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นับไปเรื่อยๆนะ สำหรับพี่อ้อเองนั้น พี่อ้อจะสาธิต ประมาณ ช่วงจากจุดนี้แล้วก็ถักวนมานะ จนกระทั่งมาถึงจุดนี้ก็ประมาณลายที่ตรงขึ้นไปเนี่ยประมาณสามลาย พี่อ้อก็จะขึ้นต้น โดยถักเป็นโซ่ ส่วนจำนวนโซ่ที่จะใช้ในการสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกัน พี่อ้อจะถักโซ่ ประมาณสี่สิบโซ่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ความยาวของโซ่ตามที่เราต้องการแล้ว ต่อไปเราจะนับโซ่ถอยมา หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักที่สี่ แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไปทั้งหมดสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ต่อไปถักโซ่สอง หลังจากนั้นเราจะนับโซ่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักที่หก แล้วเราก็ถัก double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอลงไปหนึ่งครั้ง ต่อไปถักโซ่สอง แล้วก็นับโซ่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักที่หก ถักพอหนึ่งคอหรือว่า double crochet สี่ครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง หลังจากนั้นเราก็จะถัก พอหนึ่งคอหรือ double crochet ลงไปในหลักเดียวกันอีกสี่ครั้ง ได้แบบนี้แล้วถักโซ่สอง นับโซ่มาหลักที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถัก double crochet ลงไป หนึ่งครั้ง แบบนี้นะ แล้วก็ถักโซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักที่หก ถักพอหนึ่งคอหรือว่า double crochet สี่ครั้ง โซ่สอง ถัก double crochet อีกสี่ครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับมาหลักที่หก ถักพอหนึ่งคอหรือ double crochet หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สอง ต่อไป เหมือนเดิมนะ นับโซ่มาหลักที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถัก double crochet ลงไปห้าครั้ง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะ ถักโซ่สาม แล้วก็พลิกกลับมา แบบนี้นะ ถัก double crochet ลงในหลักนี้ สามครั้ง หนึ่ง ก็คือหลักแรกนั่นเอง สอง สาม ถักโซ่สอง ที่ตัวหลัก ถัก double crochet ลงไป หนึ่งครั้ง โซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet อีกหนึ่งครั้ง ลงไปในหลักเดียวกัน ก็จะออกมาคล้ายๆกับตัว V แบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปถักโซ่สอง ในช่องนี้นะ ที่เราถักด้วยโซ่สองอะ เราถักพอหนึ่งคอหรือว่า double crochet สามครั้ง แล้วก็ถักโซ่สอง โซ่สองแล้ว ถัก double crochet อีกสามครั้งลงในช่องเดียวกัน โซ่สอง ที่หลักนี้นะจ๊ะ ถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ถักโซ่สอง ถักอีกหนึ่งครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่สอง แบบนี้นะจ๊ะ ส่วนลายนี้ก็ถักเหมือนเดิม ส่วนเวลาเราจบแถวนะ ให้สังเกตว่าเราขึ้นจำนวนหลักเท่าไหร่เราก็จบเท่านั้น ถักให้เหมือนกับตอนที่เราขึ้นต้น พี่อ้อก็จะถักลงไปในหลักสุดท้าย ถักทั้งหมดสี่ครั้งนะ พี่อ้อถักมาจนถึงลายสุดท้ายของแถวที่สองแล้วนะจ๊ะ ต่อไป เรามาขึ้นแถวที่สาม หนึ่ง สอง สาม พี่อ้อขึ้นด้วยโซ่สาม หลังจากนั้นเราก็จะถัก double crochet ลงใน หลักแรกเนี่ยสองครั้ง ถ้าเรานับรวมโซ่สามที่เราขึ้นต้นด้วย เราก็จะได้ทั้งหมดสามหลักแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปถักโซ่สอง ที่เราเห็นเป็นรูปตัว วี ตัวนี้นะ เราถัก double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอเนี่ยสองครั้ง แล้วก็ถักโซ่สอง ถัก double crochet อีกสองครั้งลงในช่องเดียวกัน ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะ ต่อไปถักโซ่สอง สังเกตว่าลายเขาจะเริ่มขยายออก แต่ในส่วนของ ลายนี้ก็จะเริ่มลดลง โซ่สองเสร็จแล้ว แถวที่ผ่านมาเนี่ยเราถัก double crochet สาม ดังนั้นแถวนี้เราจะถัก double crochet แค่สองครั้ง แล้วก็โซ่สอง ถัก double crochet อีกสองครั้ง ลงในช่องเดียวกัน โซ่สอง ลายก็จะเป็นแบบนี้ ให้สังเกตว่าแถวนี้ ลายเขาจะเท่ากัน ลักษณะนี้นะ ก็ลองถักต่อกันจนจบแถวนะ เดี๋ยวพี่อ้อถักให้ดู จุดนี้อีกหนึ่งครั้งแล้วกัน ถักด้วย double crochet สองครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet สองครั้ง ที่เหลือเราก็ลองถักต่อกันนะจ๊ะ พี่อ้อถักมาถึงลายสุดท้ายแล้วนะ ตรงนี้โซ่สอง หลังจากนั้น ในหลักสุดท้ายเนี่ย เราก็จะถัก double crochet ลงไป สามครั้ง ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ หลังจากนั้นพี่อ้อก็จะขึ้นแถวต่อไป แถวต่อไปเราก็ยังคง ถักโซ่สาม แล้วเราก็พลิกกลับมานะ ถัก double crochet ลงในหลักเดียวกันเนี่ย หนึ่งครั้งเราก็นับรวมที่เราขึ้นต้นด้วย เราก็จะมีสองหลักแบบนี้นะจ๊ะ ถักโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet ลงไปสามครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง ถัก double crochet อีกสามครั้ง โซ่สองแล้วเราก็ถัก double crochet อีกสามครั้งลงในช่องเดียวกัน แบบนี้นะ ลายเขาจะขยายออก หนึ่ง สอง ส่วนลายนี้ก็จะเริ่มลดลง ตรงนี้เราถัก double crochet หนึ่งครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet แค่หนึ่งครั้งลงในช่องเดียวกัน ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว V แบบนี้นะ ถ้าสังเกตให้ดีนะ แถวเนี้ย ก็จะคล้ายกับแถวนี้เลย ก็คือแถวที่สองนั่นเอง เพียงแต่ว่าเขาสลับกัน สังเกตดีๆนะ เขาสลับกันเท่านั้นเอง แต่วิธีการถักเหมือนกันทุกอย่าง โซ่สอง ตรงนี้เราเพิ่ม เป็นถัก double crochet สามครั้ง แล้วก็โซ่สอง ถัก double crochet อีกสามครั้งลงในช่องเดียวกันนะ ได้ออกมาแบบนี้แล้วนะ ส่วนลายนี้เราก็จะลดลง เป็นลายนี้ แล้วก็ ลายนี้ก็จะเหมือนกับลายนี้นะ ลักษณะของลายที่ได้ของแถวนี้นะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนเวลาเราจบแถวนี้นะ เราก็จะจบด้วย โซ่สอง หลังจากนั้น เราก็มาที่หลักสุดท้าย เราถัก double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอนั่นเอง สองครั้งลงในหลักเดียวกัน ลายที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้นะ จริงๆลายนี้ไม่ยากเพียงแต่ว่าเขาจะถักสลับกัน เห็นไหมจ๊ะ ลายแรกเป็นแบบนี้ ลายที่สอง ลายที่สาม พอได้แบบนี้แล้ว แถวต่อไป ถักโซ่ห้า แล้วก็พลิกกลับมา ถัก double crochet สี่ครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet อีกสี่ครั้งลงในช่องเดียวกัน โซ่สอง ถัก double crochet หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สอง ลักษณะของลาย เป็นต้นสนครึ่งหนึ่งแล้ว พอมองเห็นแล้วนะ ที่เหลือทุกคนก็ถักต่อกันนะจ๊ะ พี่อ้อถักมาถึง สุดท้ายของแถวนะ โซ่สอง แล้วที่หลักสุดท้ายเนี่ย เราก็ถัก double crochet หนึ่งครั้ง ก็จะออกมาลักษณะนี้ แถวต่อไปเราพลิกกลับมาแบบนี้นะ โซ่สาม เราก็ถัก double crochet ลงไปที่หลักเดิม ก็คือหลักนี้นั่นเอง หนึ่งหลัก หลังจากนั้นเราถักโซ่สอง ส่วนช่วงนี้ลายเขาจะเริ่มลดลง เราก็ถัก double crochet สามครั้ง โซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet สามครั้ง ต่อด้วยโซ่สอง ส่วนที่เป็นหลักเดียวเราถักด้วย double crochet หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สอง ถัก double crochet อีกหนึ่งครั้งลงในหลักเดียวกัน แล้วก็โซ่สอง พอโซ่สองแล้วลายต่อไปก็จะเป็นลายนี้นะ เราก็จะเริ่มลดลง ลายก็จะเริ่มลดลงเหมือนเริ่มถักย้อนกลับมาแบบนี้นะ ส่วนลายนี้เราก็จะเริ่มถักขยายออก จริงๆแล้ววิธีการถักไม่ยาก ลักษณะของแถวนี้นะ ที่เป็นรูปตัว วี เนี่ย เราก็มาดูแถวที่สอง เห็นไหมจ๊ะ วิธีการถักเหมือนกับแถวที่สอง เพียงแต่จะสลับกันเท่านั้นเองสำหรับแถวนี้เวลาเราจบแถวนะ เราถักโซ่สองมาแล้ว เราก็นับโซ่หลักที่หนึ่งที่สองที่สามหลักที่สามนะ แล้วก็ถัก double crochet ลงไป ในโซ่หลักที่สามเนี่ยสองครั้ง ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ ลักษณะของลายก็จะสลับกันแบบนี้ ตอนนี้ลายเขาเริ่มซ้ำแล้ว สังเกตแถวนี้นะ แถวนี้ก็จะเหมือนกับแถวที่เราขึ้นต้น ก็คือช่วงที่เราขึ้นต้นแถวที่สองก็คือแถวนี้นั่นเอง เดี๋ยวพี่อ้อจะถัก ต่อจนกระทั่ง เห็นลักษณะของลาย เป็นรูปทรงแหลมแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้พี่อ้อเชื่อว่าทุกท่านก็สามารถถักได้แล้วล่ะ เพราะลายเขาจะเริ่มซ้ำละ สำหรับแถวนี้ก็จะเป็นแถวสุดท้ายนะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้ทุกท่านได้เห็นกัน เพราะว่าลักษณะของลายเขาก็จะชัดละ หลังจากพี่อ้อขึ้นโซ่สามมาแล้วนะ พี่อ้อก็จะถัก double crochet ลงไปในหลักเดียวกันเนี่ย สี่ครั้ง สอง สาม สี่ เรานับรวมโซ่สามที่เราขึ้นต้นด้วยก็จะมีทั้งหมดห้าหลัก หนึ่ง สอง ขั้นด้วยโซ่สอง ในช่องนี้ที่เป็นรูปตัว V เนี่ยเราถัก double crochet หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สอง ในช่องถัดไปเนี่ยลายก็จะขยายออก ถักด้วย double crochet สี่ครั้ง โซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet สี่ครั้งลงในช่องเดียวกัน ลายก็จะออกมาลักษณะนี้นะ เห็นลายเต็มๆละ โซ่สอง double crochet สี่ครั้ง แล้วก็โซ่สอง ถัก double crochet ลงในช่องเดียวกันอีกสี่ครั้ง พี่อ้ออาจจะถักเร็วหน่อยเพราะว่าถักให้ดูหลายแถวแล้วนะ ลายเขาก็จะซ้ำๆ โซ่สอง double crochet หนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง โซ่สอง ในโซ่หลักสุดท้ายเนี่ย เราถัก double crochet ทั้งหมดห้าครั้ง สี่ ห้า ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะ ขึ้นแถวถัดไปถักโซ่สาม แล้ว ถักวนไป เห็นลายแล้วใช่ไหมจ๊ะ ลายก็จะออกมาประมาณนี้นะ ส่วนต้นแบบที่พี่อ้อให้ดูตั้งแต่ เริ่มต้น ประมาณนี้เนาะ เราก็จะเห็นลักษณะของลายชัดขึ้น ก็ลองนำไปปรับใช้กันนะ ลายนี้จริงๆอย่างที่พี่อ้อบอกแหละ ถักไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาในการถักไม่นาน พี่น้องหลายท่านก็นำไปปรับใช้ไม่ว่าจะถักเป็น ผ้าผืนใหญ่ๆ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ ถักเป็นเสื้อหรือถักเป็นผ้าสบายก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะ ลองถักกันนะจ๊ะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า